สวัสดีครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone มานะ ก็คือว่าถ่ายคลิปวิดีโออ่ะแล้วก็ย้ายมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ พอย้ายมาที่คอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ยภาพที่วิดีโอเนี่ยมันจะไม่โชว์ภาพตัวอย่าง อันนี้คือผมแก้ไขปัญหาแล้วนะ มันหายเลยครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย คือมันจะลำบากนะครับ ถ้าเกิดว่ามาลงคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันจะเลือกไฟล์ใช่ไหมครับ พอจะมาเลือกไฟล์หาตัวอย่างภาพเนี่ยต้องมาคลิกทีละรูปทีละรูปเนี่ยมันวุ่นวายมากจริง ๆ เลยนะ มันไม่แสดงภาพนะวิธีการนะผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง เริ่มแรกนะ ให้เราไปที่เว็บไซต์ iColor ครับ iColor นะนี่ให้เข้าเว็บไซต์นี้นะครับทำการติดตั้งซอฟต์แวร์นะให้เลือกที่ตรงนี้ครับ ให้เลือกที่ตรงนี้ก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นไฟล์อย่างนี้ ให้ทำการติดตั้งโปรแกรมเลยครับ นี่นะก็ทำไปอย่างนี้เลย แล้วก็ทำการติดตั้งครับ เรียบร้อย นี่พอการทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นมานะ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทำการตรงนี้ให้ทำการ activate ก่อนนะ มันจะขึ้นว่า deactivate นะตรงนี้ ให้ทำการ activate ปุ๊บ แล้วก็ activate 2 ตัวนี้นะ ทีนี้ไฟล์ตรงนี้มันจะเป็นไฟล์ต่างๆนะที่จะให้โชว์ thumbnail นะครับ ก็ให้ทำการกดบวกตรงนี้นะ บวกตรงนี้ ทีนี้เราก็ไปเลือกรูปเรานะเลือกไฟล์วิดีโอสิวิดีโอที่เราเซฟไว้อะที่มันไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นภาพโชว์อย่างเงี้ย กดอย่างนี้ปุ๊บแล้วกด Open มันก็จะดึงข้อมูลมาปุ๊บเข้ามาเนี่ย จะเป็น MOV นะ เนี่ยจะเป็น MOV ตรงนี้ ไฟล์ของวิดีโอ iPhone นะมันเป็น MOV นะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะ ทีนี้พอ add เรียบร้อยแล้ว activate เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ให้มาดูที่โฟลเดอร์ของเรานะ อย่างนี้นะ แล้วก็ทำการคลิกขวา Show more option แล้วกด refresh อย่างนี้นะ นี่ครับ พอผม refresh นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยหลายๆโฟลเดอร์ที่ผมทำไว้ เนี่ย มันก็จะเริ่มขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยโอ้โห มันไม่ขึ้นเลย มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะ มันไม่ขึ้นมา เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้ว ไล่เรียงไปเลย เห็นไหม ง่ายมากเลยครับ ขึ้นชัวร์ทีนี้ ใช้ง่ายๆตามที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่นะ ก็กดบวกแล้วไปกดเลือกไฟล์นะครับ กดบวกตรงนี้แล้วก็ไปกดเลือกไฟล์ที่จะให้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาดูนะ คลิกขวาดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น เราจะเห็นว่ามันเป็นไฟล์ MOV ตรงเนี้ยเนี่ยตระกูลเนี้ย iPhone มันจะเป็นตระกูลนี้นะครับ แล้วก็กด Open หนึ่งไปมันจะ add เข้ามาให้ เนี่ย add เข้ามาให้เลยนะลองทำดูนะครับ หายแน่นอนครับ